คลิปนี้นะคะ เราจะพาไปซาซึมิหาดลับนาเกลือ 18 ที่พัทยา เราเดินไปนะทุกคน โดยใช้พิกัด GPS ก็เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ถึงเลย
ถ้าเพื่อนคนไหนมาเที่ยวพัทยา แล้วอยากจะเดินไปหาดลับนาเกลือ 18 เหมือนกับเรา ส่วนตัวเราตั้งพิกัด GPS จากเทอร์มินอล 21 พัทยา เดินไปหาดลับ
ใช้เวลาไม่เกิน 25 นาที ระยะทาง 1 กิโลเมตรกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ
ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ เหนื่อยมาก
อันนี้หาด Wong Amat อันนั้นหาดลับครับ
อ๋อ
หาดลับก็ไปทางนู้น
ค่ะ
ที่เขาเรียกหาดลับอะแต่ที่มันก็อยู่โซนเดียวของหาด Wong Amat นี่แหละครับ
อ๋อ คือที่จริงอะค่ะ มันมีทางเดินเข้าไปอีกได้แต่ว่า เราไม่ไปดีกว่า เพราะว่าเรามาที่นี่เพื่อที่จะมาซาซิมิ หมึกช็อต เล็กอะค่ะ
50 บาททั้งกระบะเลยจ้ะ
เอา ตัวนั้นอะค่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다.
เอากี่ตัวดีจ๊ะ ช็อตเราจะ50 บาทกับบาทนี้ แล้วก็ซาซิมิจะมีทางนี้ตัวละ 100ด้านในนี้ก็จะสตาร์ทที่100
นี่นะคะเขาจะค่อยๆพ่นหนวดสีดำ
150 200 300ขึ้นไปเลยจ้า
โอเค
ไปช็อตอัพกี่ตัวดี
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วจ้า
คือจะบอกว่า เป็นครั้งแรกนะทุกคน ที่ได้กินหมึกช็อต แบบนี้นะคะ คือแบบ ต้องจับเลยเหรอ มันหนึบมากเลยอะ แล้วนี่คือสดๆเลยนะคะ
무궁화 꽃이 피었습니다.
อืม อืม หวานมากค่ะ ของฝากดำ หวานมากรสชาติมันจะแบบ หนึบๆนิดนึงแต่อร่อย ครั้งแรกในชีวิตที่กินหมึกช็อตนะคะ ส่วนหัวไปแล้วนะคะทีนี้ก็ลองมากิน มันกัดไม่ค่อยขาดอะ
มันเคยเห็นในคลิปมันเดินไปตรงนู้น เนี่ยต่อเรือเปล่า เนี่ยต่อน้ำ
ตอนแรกว่าจะกินแค่หมึกช็อตแต่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะลองอย่างอื่นด้วย อันนี้เป็นราคานะคะ อันนี้คืออะไรคะ
นี่เอ็นหอยจอบอันนี้เป็นปลาสละซาซิมิอันนี้ปลาสละอย่างเดียว
อ๋อ งั้นเอา ปลาเลยนะคะ
ปลาสละ
ปลาสลัด
อันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ได้อันนี้เป็นหอยหวาน
หอยหวาน แล้วก็อันนี้ก็
หอยทะเลอันนี้แมงกะพรุนลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม งั้นเอา อันนี้แล้วกัน
อันนี้มีไข่หมึกย่าง
ไข่
อันนี้ไข่หมึกหอมอันนี้กุ้ง มีไข่หมึกล้วนก็มีครับ
อ๋อถ้างั้นเอาวันนี้ค่ะ
อันนี้นะครับ
มีทอนไหมคะ
นี่ครับ
เขาเรียกว่าเอ็นอะไรนะคะ
เป็นหอยจอบครับ
อ๋อ ที่ซื้อไปนะคะก็เป็นเอ็นหอยจอบเขาขับบอกว่ารสชาติมันจะนุ่มๆกล่องละ100นะทุกคนถ้าทุกคนมาที่นี่นะคะต้องลองมาชิมซาซิมิที่หาดลับนาเกลือ18นะคะ เอ็นหอยจอบ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วย เป็นซอสมั้ง ก็เป็นซีฟู้ดนะคะ แล้วก็นี่มี วาซาบิมาให้ด้วย นี่นะคะแล้วก็มีผักแครอท แก้มด้วย โอเคทีนี้เราก็จะมาลองชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ต้องบอกนะคะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ได้แบบ กิน เอ็นหอยจอบ ไม่เคยลองกินมาก่อนเลย เดี๋ยวลองกินแบบ ไม่จิ้มดูนะคะ อืมหวานทุกคนไม่คาว อันนี้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะ
ทุกอย่างอ่ะ
มันแต่ก็ดีมากเลยเพราะว่าเนื้อหอยมันหวาน
ไม่ว่าอะไรอะยาก ตัดหัวไปยัง
ลองจิ้มกับ
กินแล้วไปจังแก่แม่งยัง
แกงไม่เท่าไหร่
ซอส
แต่ต้มยำเนี่ยถ้าตายก็จบเลย เอารสมันเข้มข้นอยู่แล้ว
แล้วเขาแล้วบอกว่าปีนึงเขาจะไปดูบ้าน ทอดปลา ซื้อปลา10 ตัวเลยนะ10 20 ตัวเลย ปลาพง
ต้มยำเทน้ำทิ้งอย่างเดียวเลยแล้วก็ทำใหม่
ปลากระพงทอด น้ำจิ้มทอดเอามาแล้วแต่ปลา
อืม แต่ซอสก็อร่อย
หรือจะนั่งก็ทอดไว้ กี่ตัว
ยังเพิ่งขวบเมษาได้2
เรียก
ขวบ
ให้แกไปช่วยห่อข้าว
พี่ลองกินกับวาซาบิ
มันจะไม่ทัน แกทอดไปเลยคนเดียวคนก็จะรู้ว่าปลาที่แกตรงนี้ทอด
ให้มึง
วาซาบิ
ไม่พอว่าข้างนึงหนังถลอกปอกเปิดแล้วพลิกแล้ว ทอดปลามันจะพลิกบ่อยเท่าไหร่
เป็นคนที่กินวาซาบิแล้วแบบจี๊ดขึ้นสมองอะนิดเดียวก็ทำให้จี๊ดได้อะ
แงะแงะพลิกพลิกแงะอยู่นั่นแหละมันยังไม่แห้งดีหนังมันก็ติด
อะไร ก็เลี้ยงสี่อยู่แล้วไม่ใช่หรอ ดี
ปีหลังไม่ทอดปลาเดี๋ยวบอกว่า ปีนี้กูจะเป็นคนทอดให้ 500,000
ส่วนตัวชอบกินแบบ ซอสมากกว่า ซอสอร่อยดี
ป้า
มันเป็นแบบหวานตัดเค็ม
ผมไม่ได้ว่าอะไร ถือไม้มาจะตีกันเลยเหรอ
ต้องให้มันเหลืองแห้งนะโบมะแล้วก็กลับเนาะแม่งพอลงไปสักพักหนึ่ง มันแงะแงะแงะหนังก็ติดดิ เดี๋ยวบอกมึงทอดไปเลยกูไม่ทำแล้วเดี๋ยวกูทำทีหลังกูจะทำไหนกูทำคนเดียว แล้วจะทำให้เป็นตัวอย่างดูนะทอดแบบ
ใช่
งานเรา เนี่ยพอค่ะพอค่ะเสร็จพอไอ้นี่เสร็จ เอาใส่ถุง ใส่ถุงก็คือปับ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 ใส่ถุง แกงเขาออกมาตั้งเยอะแยะ แกงตักทีหลังเอาห่อบกก่อน
ต้องลองวาซาบิ
หยิบห่อบกใส่ถุงปับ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 มา
อันนี้ทั้งวาซาบิทั้งซอสแล้วก็
เนื้อเล็บแล้ว
ทีอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดรวมกันค่ะ
เหลือเนื้อหรอก
ไม่เคยทำแล้ว
ถ้าแบบรวมกันอร่อยกว่า
หั่นเป็นชิ้นแล้วก็มีปลาหมึกแม่งมันเละไปว่ามันนิ่มแบบ นี่เดียวแล้วไม่ได้กำไรด้วยเคยทำขายบอกไม่ได้กำไรเลย ดีได้ถูกๆตอนหลังมาเขาให้ตังค์แล้วก็ไปทำเขาต้มสุกแล้วเชื้อโรคเลยต้มสุกแล้วเชื้อโรคก็ตายไปแล้วมันร้อนแล้ว ต้องมานั่งล้าง
นี่นะสี่
ล้างไม่ได้
เมื่อก่อนเจ๊แก้วดูดบุหรี่ตัวนะ
ล้างเขย่าเขย่าเขย่า
มีสูตรไอ้นี่สูตรลับตอนทำกับข้าว ดูดบุหรี่ดูดไปด้วย เออน่ะลับ
ไม่ได้เอ้ยไม่ได้ไม่ดื่มไม่ได้ เวลามัน
ใช้ชื่อมือไม่กลัวว่า
เขาขอมา
ก็อิ่มแล้วนะทุกคน
แกงตรงนี้ทำไมต้องมาแกงด้วยกลัวไม่ทัน ทำอะไรก็ไม่อร่อย สู้เกี้ยวไม่ได้ ตีนข้างซ้ายมันทำให้อร่อย
ก็หมดแล้วนะคะ
เคี้ยวจืดๆแล้วเลย มีร้านอาหารด้วยนะคะ
พอแล้วก็ทิ้ง
ข้าว
เอาโค้กขวดหนึ่งค่ะ มีเป็นแก้วใช่ไหมคะใส่แก้ว
แก้วเนาะ
ใช่ค่ะ แก้วละเท่าไหร่30
ร้อน จะเดินหนีนี่ไม่เห็นเหงื่อแล้ว ตอนกินเหงื่อเขายังไม่ไหลไง ถามแล้วเขายังไม่เห็นมัวแต่โม้ น้ำลายเต็มไปหมดเลยแถวนั้นระวังน้ำระวังลื่นน้ำลาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะก็ซื้อน้ำนะคะเมื่อกี้ ก็จะกลับแล้วเพราะว่าอิ่มแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงเช้าแล้วค่ะ คือกำแพง เดินเข้ามาแล้วก็เนี่ยค่ะเดินเลียบไปเรื่อยๆนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ตรงโน้น ทีนี้ก่อนจะกลับก็เลยว่าจะ เดินเล่นหาด Wong Amat ก่อนนะคะ วิวดีมากทุกคน
เนี่ยพอแดดออกแล้วแบบ คือวิวแบบสวย
คือมันจะมีความสดตรงที่ว่า เรือของชาวประมงนะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะไปหา หรืออาจจะวางแบบกับดักเอาไว้ที่ทะเลค่ะ มันก็เลยแบบสดเพราะว่า พอเขากลับเข้าฝั่งปุ๊บเขาก็เอามาขายตรงนี้ มันสดจริงๆนะทุกคน จะบอกว่าเราไม่ชินมากเลยกับหมึกช็อต มันเคี้ยวยากกว่าที่คิดนะสำหรับเราเพราะว่าเนื้อมันจะเหนียวๆหน่อยแต่ว่ารสชาติหวาน